เรื่องเล่าแห่งวัดปฏิบัติของพระเซนชาวจีนและญี่ปุ่น ผ่านเรื่องเล่าและรูปวาดภาพแนวเซน ทำให้หนังสือเล่มนี้เพิ่มความน่าสนใจมากขึ้น หลายเรื่องเล่าในเวลาต่อมาได้ถูกใช้เป็นโกอาน หรือปริศนาธรรม ที่อาจารย์เซนจะมอบให้กับศิษย์แต่ละคน เพื่อนำไปขบให้แตก ว่าความหมายที่ซ่อนอยู่ในข้อความนั้นคืออะไร บางประโยคอาจต้องใช้เวลานานนับสิบปี เพื่อทบทวนคำตอบ โดยศิษย์ผู้นั้นจะต้องเข้าไปทดสอบตอบคำถามกับอาจารย์เป็นระยะระยะ เพื่อสอบทานความรู้ ความเข้าใจที่มีในธรรม วันหนึ่ง อาจารย์หยุนเหมินได้ถามบรรดาสานุศิษย์ว่า พวกเธอลองเล่าถึงสภาวะจิตในอีกสิบห้าวันข้างหน้าของพวกเธอดูสิว่าเป็นอย่างไร ทุกคนเงียบกริบ ไม่มีใครตอบคำถามนี้ได้เลยแม้เพียงสักคน อาจารย์จึงบอกว่า ทุกวันเป็นวันดี เซนไม่ใช่สอนให้รู้ แต่ให้เข้าใจ เข้าใจด้วยปัญญาของตนเอง โดยมีอาจารย์เซนเป็นผู้ชี้แนะแนวทางในการบรรลุธรรม แต่ไม่ว่าจะเป็นการนั่งสมาธิ การขบโกอาน การปฏิบัติธรรมแนวเซน ทั้งหมดแทรกซึมอยู่ในทุกกิจกรรม ตั้งแต่ตื่นลืมตา ไปจนถึงเวลาที่ล้มตัวลงนอน การฝึกฝนตนไม่มีวันหยุด ไม่หยุดแม้จนวินาทีสุดท้ายของลมหายใจในชีวิต วันหนึ่ง เกิดลมพัดแรงจัด จนธงทิวหน้าวัดปลิวไสว พระสองรูปถกกันถึงเรื่องนี้ รูปหนึ่งว่าธงกำลังสะบัด อีกรูปหนึ่งว่าลมกำลังพัด ทั้งสองเถียงกันอยู่นานโดยไม่มีข้อสรุป จนท่านเว่ยหลางเดินผ่านเข้ามา จึงกล่าวว่า มิใช่ทั้งลมพัด หรือลมโบกสะบัดหรอก ใจของท่านทั้งสองต่างหากที่หวั่นไหวไปเอง การปฏิบัติธรรมที่แท้จริง อยู่ที่การเห็นทุกสิ่งทุกอย่างตามความเป็นจริง ไม่ใช่เห็นไปตามจิตปรุงแต่งของเรา ธรรมะที่แท้จริง มิได้ขังตัวเองเอาไว้ ในนามของศาสนา คำสอน คัมภีร์ หรือแม้แต่รูปแบบพิธีกรรมอันแตกต่างหลากหลาย หากแต่ธรรมะนั้น สถิตอยู่ในทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเรา รวมทั้งอยู่ในตัวเราด้วย ขอเพียงค้นพบสัจธรรมนี้ให้ได้ ในใจของตน เมื่อนั้น ความรู้แจ้งจะเผยตัวออกมา ดังแสงตะวันที่ฉายแสงผ่านม่านเมฆดำที่บดบังอยู่นั่นเอง